จะตายแล้วยังจะปากดีอีกงั้นแกคนแรกเลยแล้วกัน
พอเถอะกัญญา ถ้าเจ้าไม่อยู่ เราจะจบทุกอย่างเอง
ข้าไม่เคยคิดแบ่งชนชั้นกับเจ้าสักนิด ทุกคนคือลูกหลานของข้า
ก็เพราะแบบนี้ไงข้าถึงต้องทนทุกข์ทรมานก้มหัวให้เหล่านาค
ทุกสิ่งทุกอย่าง ข้ายินดีคืนให้ พ่อปู่ จงรับคืนด้วย
พี่ชัดเทพ พ่อปู่อย่าทำอะไรพี่ชัดเทพเลย เรื่องของผู้ใหญ่เราไม่ควรเข้าไปยุ่ง
แค้นครั้งนั้นข้าไม่มีวันลืม รอข้าได้พลังกลับมาทั้งหมดเมื่อไหร่ข้าจะถล่มป่านั้นให้เละ
ไม่ได้เจอกันซะนานเก่งขึ้นเยอะเลยนะ
ในที่สุดก็มาสักที
ไม่ได้เจอกันนาน นึกว่ากลับใจซะและ
ข้าจะไม่ยอมเป็นทาสใครอีกเด็ดขาด ข้ารอเวลานี้มานานมาก
ไม่นึกเลยว่าจะง่ายขนาดนี้ ท่านปู่เหรอเรียกเลยเรียกออกมาเลยนี่โลกมนุษย์ถ้าออกมาก็จะได้จัดการไปซะพร้อมๆกัน
เสียแรงที่พี่ฉัตรเทพช่วยเจ้าไว้จนตัวเองต้องคำสาป
ฉัตรเทพ ฉัตรเทพเขาอยู่ที่ไหน
พี่ฉัตรเทพสลับพลังตัวเองคืนท่านปู่ไปหมดแล้วยังไงล่ะ
ฉัตรเทพเขาเขาเป็นอะไร
ฉัตรเทพถูกสาปให้กลายเป็นหิน
ใครกัน แน่จริงก็ออกมาสิวะ
ไงล่ะ ในที่สุด ก็มารวมตัวกันจนได้สินะ ไหน ไหนใครกัน หรือใครกันนะ ที่เก่งกว่ากัน หรือจัดการใครก่อนดี
ที่แท้ แกก็หลอกพวกเรา
ช่วยไม่ได้ ไหน จัดการใครก่อนดีล่ะหึ อยู่รวมตนแบบนี้แล้ว ตายกันไปให้หมด ว้าว สุดยอด
แต่ก่อนมาย้อนอดีตเก่าพุน หิมพานต์ป่าเนื้อนาบุญแห่งเมืองสวรรค์ มีความรัก ระหว่างเรา สองเผ่าพันธุ์ รถกับนาคบ่อาจหากัน เธอกีดกันเป็นคู่บ่ได้ สิเป็นจังใด ในเมื่อเราสองต่างกัน สิบ่อาจหากัน ได้แน่บ่
นางเอ๋ย วาสนาบ่ได้คู่กัน บ่ได้สานสัมพันธ์ดอกพงเสือ เล่าตระกูลเฮานี่ มันหนีกันคนละบอน จังใดก็บ่ได้ย้อนมาฮักกันดอก นางเอ๋ย